Hello สวัสดีค่ะ My name is Paris. Right now I live in U K. Welcome to Paris Valentine Channel.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แพริสอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะทุกคน วันนี้แพริสแล้วก็คุณแม่แล้วก็น้องนะคะ จะมาไหว้พระที่วัดพิพัฒน์มงคลค่ะ ซึ่งวัดนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยค่ะ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถแล้วก็ไปชมบรรยากาศความสวยงามของวัดนี้กันเลยค่ะทุกคน
นี้เราจะต้องที่ตั้งค่าดี ใช่ลองดูที่ตั้งค่าก่อนก็ได้ถ้าเป็นคนนี้ โอเคค่ะมันตามตรงนี้
อันนี้ก็คือมหาเทพฮาริฮาระนะคะ เทพเจ้าผู้ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะ ทุกคนก็ประดิษฐานอยู่ในวิหารล้านนาองค์นี้นะคะ ก็เกิดตามนิมิตที่หลวงพ่อเจ้าคุณท่านได้ มีนิมิตขึ้นมานะคะอันนี้ก็คือมหาเทพฮาริฮาระนะคะ
หริหาระ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายหริหาระ
เทพเจ้าผู้ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะ ทุกคนก็ประดิษฐานอยู่ในวิหารล้านนาองค์นี้นะคะ ก็เกิดตามนิมิตที่หลวงพ่อเจ้าคุณท่านได้ มีนิมิตขึ้นมานะคะ
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
พรที่ทุกท่านได้รับจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมงคลรัตนพิธานก็ถือเป็นพรอันประเสริฐเช่นกันบุญอันประเสริฐพรอันประเสริฐการที่ได้รับไปก็ได้เป็นบุญเป็นกุศล ได้มาตั้งจิตอธิษฐาน
บริวารที่ดีงามเต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติปรารถนาสิ่งใด
ขอพรขอบารมี อันเป็นสิริมงคล
ก็ขอให้คุณโยมได้สมความปรารถนาก็ขอ
โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณบริการอารักษ์ที่ขับปั่นบริการอาหารห้องแอร์ด้วยความยินดีที่ทุกท่านได้เดินทางมาณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญเชิญชวนผู้มีน้ำจิตเลื่อมใสเชิญชวนผู้มีน้ำใจศรัทธาจากตรงด้านในจะมีจุดจำหน่ายสินค้าของฝากนานาณร้านมีบุญสาธุพระเมตตาและร้านธุระบารมีดูชมซื้อหาสินค้าต่างๆกันก่อนได้งานผ้าต่างทองงานผ้าที่ได้เดินทางมากราบพระพุทธรูปทองคำองค์ศักดิ์สิทธิ์ได้เดินทางมาสนทนาธรรมรับพรรับบารมีจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณผู้มีเมตตาพื้นเมืองงานกระเป๋าผ้าพื้นบ้านงานถุงย่างงานโมบายงานก่อพุ่งงานเสื้อมงคลโลโก้วัดซื้อหาสินค้า
เจริญ
อันนี้เป็นมหาวิหารหลวงพ่อทองคำนะคะทุกคนก็คือหลวงพ่อทองคำที่วัดเนี้ยจะมีชื่อเสียงมากๆเลยเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ
ซื้อหาสินค้าของฝากต่างๆถูกใจสิ่งหนึ่งประการใดก็เรียนเชิญท่านดูชมและซื้อหากันก่อนจะไป
ขออนุโมทนาบุญกับคุณ นายจำเนียน และครอบครัวนะฮะจากจังหวัดนครราชสีมาถวายในการสร้างวัดหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาบุญกับนาง นางนิธิตาและครอบครัวนะฮะจากจังหวัดลำพูน ถวายพระในการสร้างวัดวัดที่เป็นเพียงที่หนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาบุญคุณพิเชษคุณสิริและครอบครัวนะฮะจากจังหวัดนครสวรรค์ถวายพระในการสร้างวัดหนึ่งร้อยวันนี้ท่านเดินทางมาถึงแล้ว จะร่วมทำบุญถวายถนนหนทางทำบุญถวายอุปถัมภ์ในการสร้างวัด ให้พบอย่างไม่ได้กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ครูบายาทิต ขอได้เชิญทุกท่านเข้าพบ ทรงกราบขอพรพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ครูบายาทิตให้ ยินดีต้อนรับ ผู้มีจิตศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาทุกท่าน ที่เพิ่งเดินทางมาถึงแล้ว วัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้ทุกท่าน
ก็คือแปลวัดสี่ร้อยปี
ท่านใดที่เดินทางมาถึง ยังไม่ได้พบยังไม่ได้กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ครูบาอาจารย์เทพ ยังไม่ได้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ครูบาอาจารย์เทพ ให้พระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมงคลพัฒนา
ส่วนอันนี้ก็เป็นประวัตินะคะ พระพุทธเจ้าลายคำนะคะ พระพุทธพระพุทธวิหารลายคำหลังนี้เป็นสุดยอดศิลปกรรมล้านนาหลังหนึ่งของวัดนะคะ ก็จะเป็นศิลปะผสมกับศิลปะวิหารไทยลื้อในเมืองเชียงรุ้งแคว้นสิบสองปันนาประเทศจีนนะคะ แล้วก็วิหารที่หลวงพระบางประเทศลาวด้วยค่ะ สร้างโดยไม้สักทองที่อายุกว่าหนึ่งร้อยปีทั้งหลังเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น พระอุปคุตนะคะทุกคน อันนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุ เราจะเข้าไปวิหารหลวงพ่อเหลือนะคะ ได้เงินเหลือ มีกินมีใช้ เหลือกินเหลือใช้ไม่อดไม่อยากค่ะ
นี่เราขึ้นได้ไหมเนี่ยแต่งกายสุภาพ
นี่ นี่ไม่สุภาพเหรอ แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ที่ทำบุญ ที่พระท่าน เงียบๆนะ
สวยมาก เนี่ยอันนี้แกอันนี้ต้องขึ้นอ่ะเพราะว่าพระแก้วพันปี
แก อ่างั้นเดี๋ยวเพราะว่าที่นี่ค่ะค่อนข้างที่จะมีอาคารหลายหลังมากสวยทุกหลังแล้วก็มั่นใจว่าทุกหลังก็จะมีพระพุทธรูปหรือว่าอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากมายนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าที่นี่กว้างใหญ่มากเลยอยากให้เพื่อนมาเห็นเองนะคะก็จะเก็บฟุตเทจแค่บางบางตึกก็แล้วกันนะคะในส่วนของตึกนี้ก็จะเป็นกราบขอพรพระแก้ว หนึ่งพัน ปีนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปกันโดยมากเนี่ยถ้าพระพุทธรูปที่ทำจากหินสีแบบนี้มักจะเป็นศิลปะสมัยล้านนานะแต่ปารีสไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็น เป็นศิลปะแบบไหนแต่เราเข้าไปดูความงดงามแล้วก็ไปสักการะบูชาพร้อมกันแล้วกันนะคะทุกคน ไปกราบขอพรด้วยกันค่ะทุกคนเป็นสิริมงคล จะมีพระแก้วรัตนชาตินะคะประดิษฐานที่วิหารแห่งนี้จำนวนสี่องค์ค่ะ ในในหันพระพักตร์ไปในสี่ทิศนะคะ เข้าไปดูเลย
พุทธบาทโบราณแก
ไหน
อัญเชิญมาจากยอดเขาพระพุทธบาท ตะเมาะอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ หลวงพ่อเงินแสนทองแสนด้วยนะ
อันนี้เหรอ ฝนเข้าไปในนี้เหรอ เนี่ยเหรอพระพุทธบาทเนี่ยเหรอใช่ไหม อันนี้น้องบอกว่าเป็นน่าจะเป็นรอยพระพุทธบาทนะ อ่านจากป้ายเมื่อกี้ ใช่ทุกคนอันนี้คือรอยพระพุทธบาท แต่ว่าเขาก็ปิดไม่ให้เราหยอดเงินแล้วล่ะ เป็นพระพุทธบาทจำลองนะคะ แสงสะท้อนนิดหน่อยทุกคนก็จะมีหอหลายหออยู่ อันนี้ก็จะเป็นหอของหลวงพ่อทองแสนเงินแสนนะคะ อายุห้าเอ่อสี่ร้อยปี เพิ่มพูนเงินทอง พาริสคิดว่า จะเข้าไปดีไหมทุกคน หลวงพ่อพระนอน สาธุ สาธุ สาธุ
สวยมาก
สาธุ
โบสถ์ของอยุธยาที่แบบว่าให้โยนเหรียญลงไปได้อะ
เราไม่มีเหรียญแล้วอ่ะ
อืม อืม
มีแฟลชไหมเปิดให้หน่อยดิ
ฮะ
เปิดแฟลชส่องให้หน่อยดิ อยากรู้อ่ะ
เดี๋ยวนะ
เปิดยัง
เปิดแล้วเนี่ย
เออ ดีจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาจะฝังตรงนี้ไม่มีเหรียญเลยมีไหม
ไม่มีแล้วอืม
สาธุ สวยมาก
แต่คือต้องขึ้นฝั่งนู้นหรือเปล่าเพราะอันนี้มันเหมือนเป็นโบสถ์ปิดด้านหลัง
งั้นถ่ายไว้ก่อนจากด้านหน้า นี่ฉันซูม ฉันศูนย์จุดห้าแล้วนะเนี่ย สวยมาก
ใจก็อ่า
พระพุทธรูป อ๋อ ลืมถอดรองเท้าอ่ะ เดี๋ยวลูกช้างขออนุญาตถอดรองเท้า อ๋อ ยังไม่ได้ขึ้นอุโบสถไม่เป็นไร สวยมาก ย้อนแสงนิดหน่อย นี่ก็จะเป็น ส่วนขายของ จะเป็นในส่วนของร้านขายของซื้อทุ่งซื้อที่ ก็เป็นด้านหลังนี้
เข็มขัด
ได้อะไรมาคุณแม่
ได้เข็มขัดหนึ่งเส้นนะคะ
ในอะไรเนี่ยสวยจังเลยอ่ะ
สร้อยคล้องคอพร้อม
อันนี้ก็สวยนี่อะไรเนี่ยู
ตุ้มห แล้วก็กำไล
หรอสวยจังเลยอ่ะเป็นชุด เอาไว้ทำอะไรอ่ะคุณแม่คุณแม่ใส่ทำอะไร
ไว้ใส่รำใส่ไม่ไว้ใส่กับชุดไทยค่ะ ใส่กับชุดผ้าไทย
คุณแม่ใส่ชุดผ้าไทยไปไหนคะ
ไปรำค่ะ
หรอเวลามีงานใช่ไหม
ไปรำถวายพระบรมธาตุ
อ่าสวยจังเลยค่ะคุณแม่
พระเจดีย์ด้วน
สวยจังสวยดี เอ๊สวยดีค่ะ มีของฝากมากมายเลยนะคะ พอดีว่าหมดแรงแล้ว กระเป๋าส่งกระเป๋าสาน ผ้าสิ้นแม่ฉันไปไหนแล้วล่ะ ฮะ แกเห็นแม่ฉันไหมเนี่ย ชุด มีชุดใช่ สวัสดีค่ะ ผ้าถุงมีแบบสำเร็จบ้างไหมคะแบบอ๋อเหรอมีต้องพันเองใช่ไหม พอดีพันเองไม่ค่อยเป็นเลย สวยจัง สวย มีเครื่อง เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ส่องส่องก่อน สร้างหอ ที่ดิน หนึ่งร้อยบาท โอเคเอาหนึ่งร้อยบาทพอ เรียกแม่มาจับหน่อยแต่ไม่มีคนอยู่อะตรงเนี้ย อ๋อเราเขียนแล้วใส่ได้เลย งั้นปารีสขอจบคลิปวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ